สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยรัฐบาลนะครับในงวดของวันที่หนึ่งเนี่ยธันวานะครับเนาะอ่ะสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นในเลขที่ออกสามเจ็ดล่างตรงๆนะครับเลขนี้มาแน่นอนนะครับเหมือนในครั้งก่อนนะครับเลขที่เป็นแปดเจ็ดก็มีห้ากับหกนะก็ห้าหกเนี่ยห้าหกเนี่ย มาแทบจะทุกงวดเลยที่เลขแปดเจ็ดแล้วก็ล่าสุดเนาะเสียดายห้าสี่ ห้าห้าเนาะห้าสาม ห้าห้าเนาะออกห้าสี่เนี่ยเน้นให้บนด้วยนะครับบนต้องมีห้าก็มีห้าเหมือนกันนะครับนั่นแหละสถิติที่ที่ที่มันเคยออกนะมันก็ออกเดิมๆวนๆซ้ำๆนะครับมาดูกันแล้วกันนะฮะว่างวดนี้เลขที่ออกสามเจ็ดเนี่ย เลขไหนมาเยอะนะครับเลขไหนมีโอกาสที่จะออกนะฮะยังไงก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะฮะข้างล่างใต้คลิปกันได้เลยนะครับเนาะนั่นแหละนะก็สถิติสามเจ็ดล่างมันก็ไม่ได้ออกบ่อยๆนะฮะก็ย้อนไปตั้งแต่ในปีสี่สิบเป็นต้นมาเลยนะฮะก็มีสี่ห้ามีห้าหก หกศูนย์ หกเจ็ด หกแปดล่าสุดนะครับไม่ได้ออกบ่อยนะสามเจ็ดที่ออกล่างนะครับอ่ะไปดูในปีนะครับสี่ห้าเนาะวันที่สิบหกเมษายนนะครับก็ออกไปก็จะเป็นในที่ในห้า สอง สอง หก สาม ศูนย์เนาะล่างก็จะเป็นในที่ในสามเจ็ด ถัดมาปีสี่ห้า หนึ่งธันวานะครับออกไปในเก้า หก แปด สี่ สอง สองเนาะแล้วก็สามเจ็ดล่าง ปีห้าหกนะฮะออกไปในที่ในเก้า เจ็ด หก สอง สี่ หนึ่งนะครับแล้วก็ล่างก็ต้องเป็นสามเจ็ด แล้วก็ปีหกศูนย์นะฮะออกไปในที่ในเจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ สาม หนึ่ง แล้วก็สามเจ็ด นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในปีหกเจ็ดนะฮะก็จะเป็นในที่ในหก ศูนย์ แปด หก หก สอง แล้วก็สามเจ็ดนะครับเนาะอ่ะแล้วก็ล่าสุดนั่นแหละนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในสี่ สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า แล้วก็สาม เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นสถิตินะครับในร่างที่ออกสามเจ็ดก็มีไม่กี่งวดเองนะมีไม่กี่ปีที่ออกแบบนี้นะครับเนาะอ่ะเนี่ยสามเจ็ด สามเจ็ดล่างนะครับซึ่งถ้าเลขออกสามเจ็ดแบบนี้ เหมือนกันกับในนะครับ งวดที่แล้วเลยนะครับ งวดที่แล้วเลขออกแปดเจ็ด เลขห้าเลขหกมาเยอะนะครับก็ซึ่งในล่าสุดนะครับก็ออกนะฮะใน หนึ่ง สี่ ห้าเนาะหนึ่ง สี่ ห้าแล้วก็สาม เจ็ดเนี่ยที่ผมบอกว่ามันจะมีสี่มีห้ามีหกอ่ะก็มีห้าจริงซึ่งในล่าสุดก็เหมือนกันนะครับถ้าเลขออกสาม เจ็ดล่างเนี่ยติดเด่นห้าเด่นหกไว้อีกนะครับ เนาะหรือว่าจะออกสี่ ห้าอีกเนี่ยนะ อ่าลองดูว่ามันจะมีห้ามีหกไหมนะครับมาดูในปีสี่ห้านะครับถัดมาที่ออกสาม เจ็ดนะถัดมาก็จะเป็นในที่ในหก หก หก สี่นะครับแล้วก็ห้า หกเนี่ย แถมห้า หกออกบ่อยมากเลยนะครับเลขออกสาม เจ็ดเนี่ย นั่นแหละนะครับเนาะเนี่ยก็มีห้ามีหกเลย บนล่างถัดมานะครับปีสี่ห้าหลังออกสาม เจ็ดล่างแล้วนะครับถัดมาเป็นหก แปด สองเนาะแล้วก็หก เจ็ดอ่ะเนี่ยก็มีหก มาล่างอีกแล้ว ถัดมานะครับในปีห้าหกนะหลังจากที่ออกสาม เจ็ดแล้วนะฮะก็ออกไปก็จะเป็นในที่ในสี่ สาม สามเนาะแล้วก็ห้า สอง อ่ะมาล่างทั้งนั้นเลยนะครับห้ากับหก เนี่ย แล้วก็ในปีหกสิบนะครับสาม เจ็ดออกมาแล้วถัดมาก็จะเป็นในที่ในสอง สอง สี่นะครับแล้วก็หก ห้า อ่ะเนี่ยออกหก ห้าอีกแล้ว แต่ก็มีล่างทั้งนั้นเลย มาในล่างทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ในปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ดนะครับปีที่แล้วนี่เองที่ออกสาม เจ็ดนะถัดมาก็จะเป็นในที่ในหก หก ห้าแล้วก็ห้า เก้า อ่ะนั่นแหละเห็นไหมครับ นี่หก ห้าออกอีกแล้วนะแถมห้า หกเนี่ยอยู่ในล่างทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะห้า หก ล่างเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นแล้วกันในงวดล่าสุดย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะบางทีหวยออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มีห้า ไม่ออกหกเลยก็มีโอกาสที่เป็นไปได้นะครับเนาะเนี่ย ก็แสดงว่าล่าสุดห้ากับหกเน้นล่างนะครับ ก็จะคู่กันกับในตัวไหนนะครับห้ากับหกอ่ะตั้งรอตั้งรอไว้ก่อนเลยนะครับห้ากับหก ตัวที่จะมาจับเนี่ยเท่าที่ดูแล้วนะครับก็นำในตรงนี้นะครับ อ่ะนี่แหละงวดที่ออกสามเจ็ดนี่แหละนะครับในหลักร้อย หลักร้อยนะครับแล้วก็หลักหน่วยบน ร้อยหน่วยบนร้อยหน่วยบนร้อยหน่วยบน ร้อยหน่วยบนร้อยแล้วก็หน่วยบนจับบวกกันแล้วก็เพิ่มแต้มลดแต้ม ก็จะได้ตัวเด่นมาจับกันกับห้ากับหกเนี่ย อ่ะมาลองดูนะครับเนาะก็ ในตรงนี้หกบวกกันกับศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นในที่ในหกนะอ่ะเพิ่มแต้ม ลดแต้มเนี่ย อ่ะห้าหกเจ็ดเนี่ยนะเนี่ยก็มา เนี่ยมาจับกับห้ากับหก อ่ะอันนี้ไว้ก่อนนะจะได้ดูง่ายๆนะห้ากับหก ห้ากับหกนี่นะ นี่ก็มาห้าหกหกห้า ถัดมานะครับในปีสี่ห้า สี่บวกกันกับสองนะครับก็จะเป็นที่ในหก เพิ่มแต้มลดแต้ม อ่ะนี่ห้าหกเจ็ดอีกแล้วนี่ก็มา เจ็ดอ่ะเจ็ดนี่หกมีอยู่แล้วนี่มาเจ็ดตรงนี้นี่ แค่นี้เลยนะครับ ปีห้าหกนะครับสองบวกกันกับนะครับหนึ่ง สองบวกกับหนึ่งก็จะเป็นสาม เพิ่มแต้มเป็นสี่ลดแต้มมาเป็นสอง อ่ะได้ห้าไปแล้วเนาะอ่ะห้าหกเนี่ยก็มาห้าสอง แค่นี้เลยนะฮะถัดมาก็เหมือนกันนะครับปีหกศูนย์ เอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะครับสี่บวกกันกับหนึ่งเป็นห้า เพิ่มแต้มลดแต้มเป็นสี่ห้าหก ก็ได้ห้ากับหกแล้วเนาะอ่ะมาจับนี่จะเอาห้ากับหกตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้ก็มาห้าหกนะครับอ่ะมีสี่มาบนด้วยตรงนี้ แล้วก็ปีหกเจ็ด หกบนกับสองเป็นแปดนะครับก็จะเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มเจ็ดแปดเก้า ก็มาจับกันกับห้ากับหก นั่นแหละนะครับก็มาในที่ในเนี่ย เก้าตรงนี้นะครับ อืมเก้า ห้ากับหกก็ได้อยู่แล้ว อ่ะก็แค่นี้เลยนะครับเนาะ ถัดไปนะครับที่จะถึงนะครับงวดที่จะถึงก็จะต้องเป็นนะครับในที่ในหนึ่งนะครับหนึ่งบวกกันกับห้า ก็จะได้ในที่ในหก เพิ่มแต้ม ลดแต้มห้า หก เจ็ด อ่ะก็แสดงว่า ได้แค่หกชุดนะ ห้า ห้า หก ห้า ห้า หก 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 ห้า เจ็ด หก เจ็ดเนี่ยแค่หกชุดเท่านี้เลยนะครับสำหรับในล่าสุด อ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะถ้าเราที่ดูแล้วสถิติส่วนมากมันก็มาในที่ในล่างนะหรือเน้นล่างไปหกชุด ก็หกห้านะครับหกห้าก็ออกบ่อยนะเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยออกมาหกห้าห้าหก หกห้าห้าหกอ่ะหกห้าออกสองสองรอบไปแล้วนะที่เลขออกสามเจ็ด ล่าสุดเนี่ยอาจจะเป็นในห้าหกก็ได้ นี่ หรืออ่ะห้าหกมันยังออกบ่อยได้เลยนะครับรอบล่าสุดอาจเป็นหกเจ็ดก็ได้ นี่มีอยู่ในนี้หกเจ็ด นะ อ่ะหรืออาจจะเป็นเลขดังห้าเจ็ดก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นตัวนี้นะอ่ะหกสี่ไหมหรือแปดสอง สามสาม สองสี่เนี่ยที่เป็นเลขเดิมอยู่เนี่ย เนาะก็อาจจะมาออกก็ได้ นะครับเนาะอ่ะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบางทีหวยออกมาอาจจะไม่มีห้าอาจจะไม่ออกหกก็ได้นะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะครับก็นั่นแหละนะไม่คิดว่าจะมานะครับก็มานะครับเลขออกแปดเจ็ดเนี่ย เน้นห้าเน้นหกแล้วกันนะเน้นห้าเนี่ยไว้ในที่ในบนนะครับเท่าที่ดูในตรงนี้แล้วเนาะ ก็บน สี่ห้าหกนะ สี่ห้าหก บน สี่มาหลักหน่วยมาหลักร้อยมาหลักร้อยมาหลักหน่วยมาหลักหน่วยอ่ะล่าสุดก็ ห้าหกถ้าไปบนนี้ก็เน้นหลักร้อยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือใครอยากได้ในสูตรไหนนะก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เนาะข้างล่างใต้คลิปนะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชอบก็นำไปซื้อนะครับนำไปจับนำไปติดไว้รายการสลับในล่าสุดงวดของวันที่หนึ่งนะฮะหนึ่งธันวาคมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ